40แล้วพี่ก็ต้องอาจจะต้องเดินทาง
ไม่หลุด
ที่อิสระนิดนึงแต่พี่ก็ต้องไม่ใช่แบบเก็บเก็บ
หนีไม่พ้นใช่ไหม
เก็บเก็บต้องให้ เสียสละที่ต้องทำด้วย
พี่จะหนีไปที่ถนนนะ
อดีตก็เจ็บ
ขาเล็บ
ปัจจุบันก็เจ็บ
หนีไม่
แล้วแล้วพอมันตกเลขเจ็ดพี่ก็ต้องเรียนรู้อีก
ฝันก็ได้ทอง
ปอตุ้ยถ้าเลขที่บ้าน 227นี่ดีไหม
อืม
ไม่ดี27ก็ภาระหนี้สินไง
มันเหมือนแบบสองเอามากๆด้วยเพราะว่าเขา
สองสองเจ็ด
ภาระหนี้สิน
สั่ง
แล้วตัวเขาก็ตก
สิ่งของที่เหลือเขาสั่งมา
ไอ อดีตก็เจ็บ
แล้วแต่เขาจะทำเอง
ปัจจุบันก็เจ็บ
แต่
ไม่เกี่ยว
เราต้องรู้แค่นั้นอะมันไปไม่ได้
รหัสชีวิต กับ
ไปไม่ได้
บ้านเลขที่มันคนละอัน
แล้วเรารู้ได้ไงถึงขนาดว่ามีตำแหน่งมีอะไรแบบ
ใช่
พี่ก็อึ้งอ๋อ
อันนี้ก็อันนี้เป็นการ
หนีต้อง
การกระทำ
จริงๆต้องที่อะ
ที่ต้องให้พี่พูดเลยที่
อืม
ช่วยเยอะมาก
มันเป็น
ช่วยตัวเอง
ตัวเอง ก็
ช่วย
เออแบบปัญหา
ช่วยเหลือแต่ว่าพี่ต้องเสียสละหลายเรื่อง การกระทำพี่ แล้วก็พี่
ตุ้ยคะแล้วอย่างสมมติว่าบ้านเลขที่ 227 อะ
เพราะว่าพี่ต้องตอนนี้ตั้งแต่1 ถึง 40พี่เดินทาง
เรา เอาแผ่นทองไปแขวนเนาะแต่เวลาเราติดต่อที่ไหนเราก็ยังต้องเขียน 227 อยู่ดี
พี่เดินแบบ ปัจจุบันก็ได้ใช่ อันนี้ก็โยงกัน
ใช่ใช่แต่เราปิดตรงมันสลายพลังไม่ดีที่อยู่บ้านเฉย
โยง ตั้งแต่เลข 8เลข 9 เลข 4 ไปด้วยกันได้หมดนะ เรื่องการเงินเรื่องการวางแผนเรื่องจะทำอะไรเงี้ย
เวลาเราไปปิดแผ่นทองนี่ ให้เรา
อันนี้มันเป็นเลข8พี่ ก็คือตั้งแต่
เวลาที่เราไปปิดแผ่นทองไม่ว่าจะปิดแผ่นทองที่ทะเบียนบ้านหรือ
พี่จะมีเลข 2กับเลข 8ด้วยที่ทำอะไรได้
รถเนี่ย
การกับการเงินอะไรเงี้ย
ให้บอกแม่ย่านาง
พัฒนาตรงนี้เยอะเพราะพี่ไม่มีเลข
ถ้าบ้านก็บอกเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านที่เรือน
พี่ไม่มีเลข8
ต้องจุดธูป
ขอ
ที่หนู
ธูป5ดอก
พี่ต้องเรื่องการกับการ
เทียนคู่
มันเป็นเลข
ธูป15ดอกก็ได้
เคยอยู่ที่ไหน
หนูอยู่พิจิตร เลข9พี่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดกับแม่จะไม่ค่อย
อยู่ใน
ถึงแม้ว่าที่บ้านเราจะไม่มีศาลพระภูมิไม่มีอะไร
ใช่ใช่
มาจากเลข3เลข3ก็คือ
แล้วรถก็ต้องจุดธูป15
รถก็เอาดอกไม้
ถ้าพี่อันนี้มัน
ธูปเทียนใส่จาน
อันนี้มัน
แล้วไปวางที่หัวเครื่อง
พี่ต้องพัฒนา
บอกแม่ย่านาง
ต่ำกว่า40พี่พัฒนาตรงนี้ได้หรือยังตรงนี้พี่พัฒนาดีหรือยัง
ตรงนั้นเยอะมาก
แล้วพี่อันนี้ก็คือผ่านถ้าพี่ทำได้แต่ว่าอันนี้พี่ก็ต้องคอยพัฒนาแต่ถ้าตรงนี้พี่พัฒนาไม่ดีคืออาจจะเป็น เรื่องการงานเรื่องอะไรที่จะ
พี่ต้องอยู่กับคน
พัฒนา มันจะทำให้พี่ดึงสูงขึ้น
รถนี่จุดธูปกี่ดอกแล้วคะ
มันเหมือนว่าพี่เจรจา
รถก็15ดอกเหมือนกันครับ
บ้านก็15ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เทียนคู่หนึ่ง
รถก็จุดเหรอคะหรือแค่ใส่ชาม
ใส่ชามใส่พานเฉยๆก็ได้
เลขหนึ่งเยอะ
เพราะว่าพี่จะไม่เชื่อใครง่าย
เทวะ
ไป
หนูว่าไม่ใช่ของนี่เขาบอกว่า
คุยกับสอง
แล้ว
มีมูลนะ
พี่ก็ไม่ไหว
ใช่
ไม่เอา
ถ้ามีมูลเขาบอก
ของฟรีพี่ก็ไม่เอา
เออน่ากลัวด้วย
ของฟรีพี่ก็ไม่เอา
ได้
ของฟรีไม่มีในโลกนะจ๊ะหนู
ไปกับ
ไม่เอา
เอาไทยมา คุณครูเอาไปใช้แต่ยังไม่ได้จด
ค่ะจริงๆก็ซื้อไปหมดเลยแต่ไม่รู้เลยนะ สงสัยจะลืมเอามา เอามาต้นเดียว อยู่ โอเค
อันนี้เดี๋ยวเราเรียนนามบัตรฮวงจุ้ยกันนะครับ ให้เรา ลอกตรงนี้ไว้ก่อน
ซัก
มองเห็นเนาะ
เห็นค่ะ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะมาอธิบายอีกทีหนึ่ง นะฮะ เป็นไงเรียนมาวันนี้วันสุดท้ายแล้วเห็นใช้
แล้วพอนั่นได้มา ก็ต้องกลับไปทบทวน
แล้วมองเห็นตัวเองแล้วอย่าง
เนี่ยคิดว่าน่าจะต้องไปเรียนแล้ว
หมายความว่าไง
ก็ตอนแรกผมสองจิตสองใจอยู่ว่าจะไปเรียนเอาพวกใบไอ้นี่หรือเปล่า ใบของพวกแพทย์แผนไทยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เพื่อเอามาคุ้มตัวเองเอาไว้อย่างเงี้ย
เมืองไทยมันต้องมีเนาะ
ใช่ครับพอดีตอนนี้มันยุ่งยุ่งอยู่ไง
พอทำอะไร
เพราะนายกสภาคนใหม่มันไปตั้งกฎอะไรเยอะแยะไปหมดเพื่อจะฟาดฟันคนที่ไม่มีใบ
อืม แล้วพี่โจ้เป็นไง เรียนมา4 วันเนี้ย
ก็เริ่มเข้าใจนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ไปทบทวนจริงจัง
ทบทวนที่ตัวเรา คือเราประเมินที่ตัวเราก่อน
ต้องทบทวนไอ้เรื่องไอ้นี่ครับที่ว่าตัวเลขอันนี้ความหมายมันคืออะไรเนี่ย
อ๋อ
ความหมายของตัวเลข
แล้วก็เนี่ยค่ะ พอ โปร์ตุ้ยบอกบ้านเลขที่227ถึงว่า พอทำไปพอหนี้เริ่มหมดมาใหม่
ใช่ไหม
ใช่ บางทีไม่ใช่หนี้เรานะหนี้คนอื่นเราก็ไปรับให้เขา
คือมันเป็นอย่างนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้บ้านใช่ไหม เราอยู่บ้านอย่างเงี้ยนะครับเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยครอบครัวเราอยู่บ้านอย่างเงี้ย227อย่างเงี้ย อิทธิพลตัวนี้มันจะคุมเรา โดยเฉพาะตอนที่ว่าพลังงานเราอ่อนก็คือตอนที่เรานอนหลับ ตอนที่เรานอนหลับพลังงานตรงนี้มันจะซึมเข้ามาสู่เรา พลังงานลบเพราะเราให้มันแก้เป็นพลังงานบวก พลังงานบวกก็จะซึมเข้าสู่เรา เนี่ยก็เหมือนกับว่า227อย่างเงี้ย ปิดทองเลข7ออกไป ใส่เลข8ตัวนี้เข้ามาก็282ก็เงินไหลมาเทมาไม่ขาดสายแล้วเห็นไหมเปลี่ยนจากหนี้สินเป็นเงินเข้า
เติมเลข8แทน
ใช่เติมตัวเล็กๆก็พอแล้ว
เลขที่เติมจะเป็นต้อง ดูสีนะครับ
ไม่จำเป็นให้มันสีเดียวกันกับไอ้ป้ายเลขที่บ้านเรา
แล้วถ้าเป็นรถนี่เราต้องทำทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ
รถนี่ น้องเป้เขาทำข้างหน้าข้างหลังทำสติ๊กเกอร์ตัวเล็กๆแปะเขา เวลาไปทำ อย่างเราเรียนอย่างเงี้ยมันเคล็ดลับมันแค่เนี้ยแต่เวลาถ้าไปให้พราหมณ์เขาทำโอ้ต้องตั้งโต๊ะบวงสรวงต้องอะไรเงี้ย
เรื่องเยอะเลย
เยอะเลยเขาต้องทำให้เป็นเรื่องเยอะไงเพราะว่าเขาจะได้ตังค์
<laughs>
ต้องเล่นใหญ่
ต้องเป็นเรื่องใหญ่ได้ซองเยอะอย่างเงี้ยนะฮะ
เราเอาเลข8เติมก็ได้
ถามว่าวันไหนสะดวกวันไหนก็ได้ นะครับ
ไม่ต้องดูฤกษ์ยาม
ไม่ต้องเลิกยามเราก็ดูเป็นแล้วนี่ เราก็ดูของเราเป็นแล้วนะฮะ
เราดูวันเลขที่ที่เราบวก
ใช่ใช่เราก็เลือกเอา อย่างเงี้ย
ตามปัด
อย่าง <coughs> ยกตัวอย่างเอาน้องอะไรน้องลืมชื่อน้องจูนเลย
จูนค่ะ
จูนเกิด19อะไร
1977ค่ะ
1977เดือน
เดือนมกราค่ะ
โทษ วันที่
6ค่ะ
นะครับ17 24
ศูนย์เลย
อันนี้ชัดเจนเลย
อันนี้ชัดเจน อันนี้อะไรคะนามบัตรเหรอ
นามบัตร
ทำไมพี่เขียนกระดานไม่เขียนพี่เขียนกระดาน
ก็เดี๋ยวนามบัตรใบหนึ่งมันจะตีเป็นตารางเก้าช่อง
อ๋อแบ่งเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าตำแหน่งไหนที่จะใส่อะไร
ปีจีนปีอะไรอ่ะลองเปิดดู
ปีจีน1977ค่ะ
นักเรียน
เดือน11
เดือน11วันที่
17เยอะค่ะเยอะ
7เยอะมาก
ค่ะมันก็เยอะด้วย
1 กับ 7
24 6 26 8 แล้วก็
อืมผ่านกระจุก
3 4 7
เกินกระจุก
เอาละ
เราจะเห็นว่า ถ้าพูดถึงเรื่องสายมู เราเห็นอะไรแล้ว ทุกคนเห็นอะไรไหม
ไหน
บังหรือเปล่า
147369
147 369แล้วตรงนี้มี1มี7มี3 มี
369 3 มี9
9เห็นไหมถูกต้องเก่งมาก นั่นหมายถึงว่า
10
แล้วมันไม่มีรหัส ไม่มีรหัสวิญญาณเลย รหัสวิญญาณที่คุณตุ้ยบอกมีอะไรนะครับมี189 19101มีอะไร29112มีอะไรอีก อย่างเงี้ยพวกรหัสวิญญาณ369อะไรประมาณนี้แต่ตรงนี้ไม่เห็นเขาไม่มีเลยพอรวมกันแล้ว รหัสวิญญาณไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่เขา เกิดตรงนี้ขึ้น นะครับ เกิดตรงนี้ขึ้น นั่นหมายความว่า จูนสังเกตไหมว่าจูนเนี่ยชีวิตของจูนนี่ต่อสู้ด้วยลำแข้งตัวเองมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
เห็นไหม
เหนื่อยคนเดียว
เหนื่อยคนเดียว
ดูแลทั้งครอบครัว
ดูแลทั้งครอบครัวมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบรับใช้ครอบครัว
ใช่เยอะมาก ใช่ค่ะ
อะไรก็กูอะไรก็กู
ใช่ค่ะทุกวันนี้อยากจะหนีค่ะ
ทุกวันนี้อยากจะหนี
<laughs> เหนื่อยแล้วค่ะแก่แล้ว
นั่นหมายถึงว่า เรากำลังชดใช้
ชื่อใช้กรรม
กรรมอ๋อหนูมีกรรมเยอะ
กรรมอยู่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวร
เดอะแบก
เพราะว่า เส้นนี้ไง
หนึ่งสิบค่ะ
เส้น
ค่ะ
แต่ทีนี้
อ๋อ
เส้นนี้มันเป็นเส้นเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตัวเรามาจากอดีตชาติ
ค่ะ อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปวิตกกังวลเรามองด้านนี้ให้มันเป็นด้านบวกว่าเรากำลังสร้างบุญกุศลแล้วกัน
ใช่ใช่ค่ะหนูก็มองแบบนั้น
ใช่มันก็จะกลายเป็นตรงนี้จูนจะเป็นคนที่แบบ ถ้าเรียนรู้อะไรเนี่ยเขาจะมีพลัง พลังที่อยู่เหนือพลังอยู่เหนือธรรมชาติเขาจะเรียนรู้ได้อย่าง
ค่ะ นิดนึง <laughs> นิดนึง
ดีได้ มีสัมผัสอะไรได้ดีแต่เขาสามารถ ชอบเรียนอ่ะ ชอบเรียนอยากรู้อะไรก็อยากรู้ให้มัน
ของแท้
ท่องแท้ให้มันรู้จริงอะไรประมาณนี้แล้วเขาสามารถขยาย
ใช่
เขาเรียนแค่นี้ทฤษฎีแค่นี้แต่เขาสามารถเอาทฤษฎีนั้นไปขยายกว้างขึ้นไปอีกได้นะครับ แต่ทีนี้ต้องระวังนิดนึงในการทำของตัวเองเนี่ยมันมีอันนึงที่มันจะไปทำวิบากกรรมให้กับเรา
ค่ะ ค่ะ
เราไปคล้องจองเหมือนกับเราจะไปนวดรักษาอะไรเราต้องขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเขาหน่อย
ค่ะ
บางทีเราไปรับของเขามา
อ๋อใช่ใช่
บางทีเขามาอยู่กับเราเนี่ย
อ่าเมื่อไหร่จะไม่เป็นอย่างนั้น
มันเป็นมันบางทีเรา
<laughs> ก็ขออยู่นะคะ
ก็กรวดน้ำให้เขาด้วย
กวดน้ำ
กรวดน้ำแผ่
เจ้ากรรมนายเวร
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร มันถ้าขึ้นตรงนี้เขาเรียกว่า เราไม่รู้เราไปสร้างกรรมไว้ตรงไหน
อืมค่ะ
แต่กรรมตรงนี้มันเป็นสร้างด้วยจากของตัวเราเองนี่หมายถึงว่าเราเรียนขั้น
Advance ขึ้นมาแล้ว
advance ในการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จูนเป็นคนมีหลักการทำอะไรก็มีหลักการช่วยเหลือตัวเองโดยตลอดหรืออะไรต่างๆ กำลังพัฒนาในเรื่องฝีมือกำลังพัฒนาเรื่อง ใช้วาจาให้มันเป็นทรัพย์ให้ได้ เราจะประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
อันนี้หมายถึงว่า เขาเกิดมาที่แรกๆเนี่ย บ้านนี่มีหลักทรัพย์ดีอยู่แล้ว ตอนนี้ขายไปบ้างขายไปบ้างบางเรื่องมรดก
หนูไม่เคยขายมรดกเลยค่ะคุณพ่อให้
ไม่ขายแต่ว่าไม่ได้สร้างเพิ่มขึ้น
ยังอยู่ ไม่ได้สร้างค่ะกำลังจะสร้างแต่ว่า
กำลังจะสร้างยังไม่เกิด
ใช่ค่ะมันยังไม่ได้เพิ่งจะเลี้ยงลูกโต
เพราะว่า <coughs> ศูนย์มันหายไป เพราะฉะนั้นยังสร้างไม่สำเร็จแต่ถ้าศูนย์มันเกิดขึ้นตรงนี้หมายความว่าเขาได้สร้างสำเร็จแล้ว
ยังสร้างไม่สำเร็จ อืม
นะครับนี่ก็คือการถอดรหัสชีวิต นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญของรหัสชีวิตของจูนก็คือถ้าเอามาเทียบกับเบอร์มือถือ
ค่ะ
เราจะต้องแบบว่าทำยังไง เราจะต้องโดดเด่นขึ้นมา
อือฮึ
เราจะต้องมี19ในเบอร์มือถือนั้นมันถึงจะเข้ากับโฉลกเรา
อื
อืม
ม
นะครับ
อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับต้องมี19แต่ถ้า แล้วควรที่จะมีตรงนี้ก็คือ มี15 16 14อะไรอย่างเงี้ยเป็นเลขสติปัญญาที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
กับเลขปัญญาของเรา
ค่ะ
เสริมปัญญา นี่ก็คือ การวิเคราะห์เบอร์มือถือให้ถูกกับโฉลกของเรา
ค่ะ
นะครับด้วยศาสตร์รหัสชีวิต อ้าว ทีนี้เรามาดูว่า ขั้นต่อไป ชีวิตจูนเขาจะเป็นอย่างไร
ค่ะแล้วหนูที่คิดไว้มันจะได้บ้างไหม
โอเค
ที่จะสร้างมันจะได้ไหมอยากทราบ
ค่าครู
เท่าไหร่ดีคะอาจารย์ เหมือนหนูหรือเปล่า12 บาท
12 บาทได้ไหมค่าเดียว
ของโกตุ้ย 1,200
ขับรถไปเมื่อกี้เนี่ย
เอา หนูช่วยเหลือคนค่าครูหนู12 บาทนะคะช่วยคนมาเยอะมาก
นั่นเนี่ยของโกตุ้ย 1,200 ว่ะ
แต่หนูรู้ว่าอาจารย์ไม่ได้หรอกหนูแซวเล่นค่ะอาจารย์
12 บาทเหมือนกันแต่12 บาทพระ
ต้องเพิ่มใช่ไหม
คลื่นสัญญาณที่ถูกรบกวน Sorry
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่
หนูล้อเล่นค่ะอาจารย์
7 8 8เป็น8บวก6เป็น14เนาะ
คนง่วงใช่ไหม
8 7 8 9 10 17
แปด เลขแปด
ปีนี้คิดจะทำอะไร ที่ว่า
อ่าหนูจะสร้างหนูใจหนูว่าหนูจะซื้อที่ที่ขอนแก่นแล้วก็จะทำเป็นร้านกาแฟร้านนวดสปาแล้วก็ข้างหลังเป็นบ้านคนงาน
จะลงทุนอะไร ทำจะสำเร็จ
วางแผน ค่ะอยากมีบ้าน
แล้วก็จะรุ่งอีก2 ปี
อ๋อสาธุ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
รุ่ง รุ่งอีก2 ปีนี่คือรุ่งไปอีก2 ปี
ใช่ แต่เหมือนกับว่าช่วงนี้
ก็ปีที่สามแล้ว
มันเหมือนกับว่า จิตของเราอ่ะมันเครียดกับเรื่องนี้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่มีปัญหาหรอก
ค่ะ เหนื่อยมาก จริงเหรอ
กำลังคิดเหมือนว่า
ค่ะ
มองเห็นหนทางในการออกอย่างเงี้ย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเวลาเราดูรหัสชีวิตเห็นไหมเราดูจากพลังวงกลมแล้วเสร็จเรามาดู จากกายจิตวิญญาณ
ค่ะ
นี่ถามว่า ชีวิตจะแก้ไขอย่างไรชีวิตของจูนจะแก้ไขอย่างไรอ้าวนักถอดรหัสดู เขาขาดอะไรครับ
สอง
สอง
258ถ้า 258คือเส้นอะไรครับ
อืม
เส้นมนุษยสัมพันธ์
อ๋อใช่
นะครับ
ไม่ค่อยเล่นกับใคร
เพราะฉะนั้น
ข้อเสีย
เขาจะต้องมา
มันเหนื่อย
ข้อเสียตรงนี้เขาจะต้องพยายามผูกสัมพันธ์
เพราะว่า ครอบครอบครัวมันเหนื่อยมากแล้วอ่ะมันก็เลย
กับผู้อื่น อันดับที่หนึ่งก็คือว่า
ก็เลยไม่
ใจต้องมาก่อนเห็นไหม
ใช่
ใจเขาต้องมาก่อน แล้วเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นแล้วบริหารจัดการให้เป็นเหมือน เพลงอย่างนี้
มันกลัวเหนื่อยแล้วค่ะอาจารย์มันเหนื่อยมาเยอะเลยกลัว
เหนื่อยใจเขาไม่เอา
แต่ว่าใจยังไม่มาไง
ใช่ใจเขาไม่เอา
มันกลัวแล้วค่ะ
เห็นไหม
แล้วใช่
เห็นไหมใจไม่มา
เขาบอกเขาเหนื่อย
เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าเขาเหนื่อยเพราะเขาต้องต่อสู้ตัวเอง
พี่หนูเหนื่อยตั้งแต่ 21อ่ะ จนกระทั่งจนบัดเนี้ยหนูมาหยุดตอน 40
เหนื่อยมาตั้งแต่เกิดแล้ว
แล้วเขาเรียนนี่ไม่ใช่
ยังไม่หายเหนื่อย
ใช่หนูเหนื่อย
ว่าเรียนศาสตร์เดียวเขาเรียนมาเยอะมากเลยนะจูนนี่เขา
เลย
ค่ะ
เรียนมาหลายแขนงหลายวิชาเรียนมาเยอะเลย
ชอบเรียน
ใช่ไหมชอบเรียนเพราะเขา
ใช่ชอบเรียน
3 4 7คือ ถ้ากูได้มีโอกาสได้เรียนอะไรกูเรียนหมดแหละ
ถ้าตั้งใจจะเรียนแล้วก็คือไม่ปล่อยอ่ะ
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยค่ะถ้าตั้งใจจะเรียน
แต่ก็เลยไม่ได้เอามาใช้ ไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ขึ้นมามากมายอะไรประมาณนี้แต่เขาเอาไปช่วยเหลือผู้คนนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาไปช่วยเหลือผู้คนอะไรประมาณนี้แต่ หน้าที่ของเขาคือรับใช้อยู่แล้วหน้าที่เขาเรียกโอ้ย
เมื่อไหร่จะได้เลิกรับใช้ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ใช้คนอื่นมั่งอาจารย์
นี่ ไม่ได้ มันคุมเราตลอดชีวิตเพราะว่า1977รวมกันได้อะไรครับ
โอ้
สองสี่
ได้ 246 246คือรหัสอะไร รับใช้ผู้คน
รับใช้ผู้คน
เห็นไหม
ชับใช้ตั้งแต่เกิด
ใช่รับใช้แต่เกิดอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากได้ลูกน้องก็เอาจูนไปเป็นลูกน้องได้เพราะว่าเขาจะรับใช้
เอาจริงๆแต่เหนื่อยแล้วค่ะ
แต่ถ้าตรงนี้เป็น189เอาเขาไปเป็นเจ้านาย เอาเขาไปเป็นเจ้านาย
ตอนนี้เป็นเจ้านายแล้วค่ะคงไม่เป็นแล้ว
เนี่ยนะครับ แล้วทีนี้เรามาเห็นกายจิตวิญญาณเขาตก178เห็นไหม เขากำลังจะลงทุน นั่นคือรหัสอะไรครับ รหัสเท่าแก่
อ๋อใช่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 
เท่าแก่
เถ้าแก่ด้วยตัวเองด้วย
เท่าแก่ด้วยตัวเองนะครับ เขากำลังอยากจะสร้างชื่อเสียง เกี่ยวกับงานที่เขากำลังคิดว่าทำยังไงจะให้ร้านกาแฟเขาหรือสถานที่ของเขานี่ มีชื่อเสียงมีความโด่งดังเนี่ยเขาคิดกลยุทธ์อยู่อะไรต่างๆคิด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 อยู่นั่นน่ะ
ขออนุญาตครับคุณตุ้ยแล้วอย่างนี้เราสมมุติเราจะประกอบอาชีพเราต้องดูว่าธาตุของเราเหมาะกับอาชีพนั้นไหมครับ
นะครับ มีส่วนครับมีส่วน
แล้วหนูเหมาะกับร้านสปาไหมคะ
เรามาดูธาตุ7 บวก 7เป็น14 1 บวก 4เป็น5 5ตกธาตุอะไรของผู้หญิง
สองสามสี่ห้าน้ำค่ะ
ธาตุน้ำ ขายน้ำก็โอเคเกิด
พอดีเลย กาแฟ
แต่ถ้าไปขายเตาแก๊สขายอะไรธาตุไฟเปิดปั๊มน้ำมันไม่ได้เป็นเถ้าแก่ปั๊มน้ำมันไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้
อ๋อถึงว่าผมทำไมอยู่ที่ร้านทำไมแบบ เหนื่อยเหนื่อย
ใช่ไหม หรือแบบว่า
ผมเป็นธาตุน้ำไง
ธาตุน้ำนี่ในห้องนี่
แกธาตุไฟไง
ในห้องนี่ ที่นอนนี่หรือห้องนี่ ควรจะมีอย่าไปใช้สีชมพูสี อะไรธาตุไฟอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องใช้ธาตุน้ำสีห้องเป็นธาตุน้ำเราจะส่งเสริมเรา
ส่วนใหญ่หนูจะสีขาวโทนขาว
สีขาวก็
ที่นอนก็โทนขาวเสื้อก็ใส่แต่สีขาวส่วนใหญ่ไม่ขาวก็ดำ
เออบวชชีดีกว่ามั้งครับ
ก็
ไม่หนูเป็นอย่างนั้นหนูชอบ
ไปเปลี่ยนผ้าม่าน
พวกธาตุ
เปลี่ยนเป็นทองเลยพี่
พวกสีนี่เราสามารถดูใน
รวย
Google ได้นะครับเหมือนเราจะซื้อรถเราจะใช้สีอะไรรถสีอะไร
แต่ที่ร้านหนูจะเอาโทนสีทองเป็นหลัก
อืม เอาเมื่อกี้เห็นเอมี่แวบๆไปไหนล่ะ
จุดไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มีค่ะโทนสีทอง
ใช่เพราะที่ร้านนี่จะโทนสีทอง
แอนนี่ นะครับเพราะฉะนั้น รู้หรือยังว่าเรามีเส้นอะไรครับเส้นปัญญาซึ่งเราพัฒนาอยู่เสมอ เนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ ตระกูล ปัญญามาเสริม
อืม
นะครับไม่ใช่ไม่อย่าไปเชื่อหมอมาก เราถ้าเราถอดรหัสชีวิตเราจะวิเคราะห์ แล้วให้เบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยมันตรงกับเบอร์โทรศัพท์ที่ถูกโฉลกเราแล้ว ให้คุณเรา
ถ้าให้อาจารย์ทำแล้วจะแพงไหมล่ะคะ
นะครับ
อาจารย์พูดไม่ถูก
อยู่ที่ว่าจะเอาเบอร์กลุ่มไหนค่ะ
คือจริงๆเนี่ย
ของหนูเชื่อว่า
ถ้าเอาเบอร์จากอาจารย์เนี่ย มันก็ตกอยู่แค่หลักพัน
ค่ะ
แต่ว่าในหลักพันของอาจารย์เนี่ยเขาเอาไปขายหลักหมื่นนะ
อืม
ถ้าไปดูในเว็บก็หลักหมื่น
ของหนูเอาพอดีตัวค่ะไม่แพงมาก
ครับไม่แพงมากติดต่อน้องแอนเลย
ของอาจารย์ไม่แพงเลยหลักพันเก้าพันเก้าเอง
เพราะว่า
9,999
ไม่
ใครเกิดเดือนอะไรอาจารย์มาดูดิ
ไม่ หลักพันแต่9,900ใช่ไหมคะโอ้โห
คือจะอยู่
เดี๋ยวหนูไม่มีตังค์ทานข้าว
โอ้ย น่าสงสาร
อย่างนั้นลดให้อีก99 เลย
คะ
อันนี้ มาทีหลังก็เลยดูให้
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
นะครับ
แน่ได้ดูกับปู
เดี๋ยวปีหน้า
โอ้อยากได้แมงดาปีกทอง
มาเรียนแน่นอนค่ะ
แมงดาปีกทอง พูดถึงแมงดาปีกทอง เดือนที่แล้วเนาะเดือนที่แล้วผมเปิดคอร์ส advance ก็มีนักเรียน10 คน เขาก็เบอร์โทรศัพท์เขาเสีย เขาก็ว่า เขาอยากได้แมงดาปีกทอง